ทัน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 
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวพี่แคร์รำคาญ
อะไรอะไรอะไรก็วันนี้นะครับ
ครับผม
จากชมรมฟุตบอลครับ
ครับผม
วันนี้เราจะมาทำอะไรครับน้องนิน
และแล้วครับก็ถึง ประเพณีการแข่งขันฟุตบอล โอ้โห น่าตื่นเต้นมากครับผม ครับผม
ครับ
และแล้วก็ถึงประเพณีการแข่งขันฟุตบอลโต๊ะของเรานะครับผม
ฟุตซอลฟุตซอลฟุตซอล
ฟุตซอลโต๊ะนะครับผมเป็นประเพณีที่จัดกันมาทุกปีนะครับผมเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรี
ครับ
ครับผมส่วนผมนะครับ
ครับ
ชื่อบางนีนเป็นผู้ดำเนินรายการทางภาคกลางครับผมส่วนแชมป์ครับเป็นผู้ดำเนินรายการทางภาคใต้ครับผม
ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาจับฉลากแข่งบอลนะครับของคณะนิตินะครับก็ให้บางนินอธิบายต่อเลยนะครับ
ครับผม ซึ่งเป็นยังไงบ้างครับพี่ทัศน์เราจะอธิบาย กติกาการจับฉลากเป็นยังไงครับผม
อ๋อเราก็จะเริ่มจากทีมวางที่เข้ารอบลึกๆในปีที่แล้วก่อนอย่างรอบ
ครับผมอย่างรอบชิงชนะเลิศ
รอบรองชนะเลิศ
ครับชิงที่สองชิงที่สาม
ครับผม
ชิงที่สี่
ครับ
ครับผม
ครับ
อ่า
ก็
อ่า
เดี๋ยว
ก็ในโถ
โถนี้ครับมีทั้งหมดทั้งหมดกี่ทีมสิบสองทีม
สิบสองทีมครับผม
สิบสองทีม
ทีมวางนี่เดี๋ยว บางคนอาจอาจจะสงสงสัยครับว่าบางคนอาจจะสงสัยว่าทีมว่างนี้ทีมว่างนี่มันเป็นมันปื้อนะครับอ่านี่แหละมือนะนี่ปันนี้คือทีมว่างปันนี้คือทีมยิก แฮ่
ครับผม ส่วน ลูกฟุตบอลในโถนี้นะครับก็คือ อ่าในถุงนี้ครับเป็นเป็นทีมที่ ทีมเก่งพูดง่ายๆก็คือทีมเก่ง ของปีที่แล้ว
แล้วก็จะ
เราจับคู่กับ
ทีม
ทีมกาก ของปีที่แล้วกันนะครับผม ซึ่งโต๊ะกูก็อยู่นี่ครับ
อ่า
ครับผมเราจะเริ่มกันเลยยัง
เริ่มเลย
เริ่มเลย
เริ่มเลยปะล่ะไอ้เหี้ย
ลืมบอกว่าเราจะแบ่งกันเป็นสามกลุ่มกลุ่มละสี่ทีม
อ่า
เอาเข้ารอบ กลุ่มละสองทีมเอาที่สามที่ดีที่สุดอีกสองทีมเข้ารอบครับผมเริ่มเลยดีกว่า
เราเริ่มเลยแล้วกันครับผม
ใครจะจับคนแรกให้น้องกระดำให้น้องกระดำ
เตะก่อนไล่บอลก่อนไล่บอล
ไล่
บอลก่อน
เอ หนึ่งใช่ไหม
เอหนึ่ง
นี่เลยทีม เอ หนึ่งนะครับ
ครับครับ
สาย A ทีมที่หนึ่ง
อ่
ารางวัลต่อไป
ทีมอะไรครับ
นิติรักษ์วันเดอร์เลอร์ครับผม
นิ
นิติรักษ์นะครับผม
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
ช่างมัน
โอ้โห
ไอ้เหี้ยกลับด้าน
เดี๋ยว
คนบ้า
นิติรักษ์วันเดอร์เลอร์ครับเป็นทีม เอ หนึ่ง ทีมวาง เอ หนึ่ง
อ่าต่อไปก็จับทีม ทีมสาย B นะครับ
อ่าเชิญบังแช
สาย B ทีมที่หนึ่งครับ
ทีม บี หนึ่ง
บี หนึ่ง นายคิดเหมือนฉันไหม บี หนึ่ง
คิดเหมือนนายนะพี่
เร็วๆสิครับ
ครับ
ทีมนะครับ
ได้แก่ทีม Supporting ริมทาง
เออทีมตา
เป็นทีมของโต๊ะผมเองครับ
เอาอย่างคนได้เนี่ยมึงอ่ะ
ก็เป็นทีมของโต๊ะผมเองนะครับ Supporting ริมทางนะครับ
ทีมทางทีมวางเนี่ย
เป็นทีมวาง
วางครับ
มีคนเยอะ
ทีมทาง
ทีมที่สามทีม ซี หนึ่ง
บี หนึ่งครับผม
ใครจับน้องปีหนึ่งอ่ะน้องเจม
วันนี้มีน้องปีหนึ่งมาลืมเลยครับผม
ครับ
สิบคน
สามคน
อ่าอ่านไม่ออก
เอารอวะเอารอตัวเองเลย
เอารอบริซอ
อ่านไม่ออกไอ้เหี้ย
อากลม
ไอ้กลับด้านก็ยังจะเอาไปให้เขาดูอีก
เอาลอย
เอารอบริ
เออทำไงถึงไม่กลับด้าน
ไม่เดี๋ยวตอนเล่นก็ไม่กลับมั้ง
มันไม่กลับ
เราเลยไม่กลับ
ทีมวางทีมที่สามเป็น
เป็น A สอง
C
อ๋อ
C หนึ่ง
B
A
B สอง
A A สอง
C แล้วไง C แล้ว
สองแล้ว C หนึ่งเอ้ย A หนึ่ง A สอง
สามทีม
อ่ะตกคืน
ตบคืนเลย
ก็ A สอง
ก็ A สองไง
สอง
จับได้ทีมที่สามเหรอ
นี่สาม
เฮ้ยพี่อยู่สาม
แล้ว A สอง
ทวนทวนไงว่าจับไปแล้วว่า
อ่า ต่อไปเป็นการจับทีมอะไร
A สอง
เฮ้ยบอกว่าเดี๋ยวค่อยคุย
ทีมวาง
ใครวะ
ทีมในกลุ่ม A ทีมที่สองนะครับ เป็นทีม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยแป๊บนึงถ่ายถ่ายคลิปอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวค่อยคุย
A สอง
เลดบูปากขวด
อ่า
ทีมวางทีมที่
ทีมที่สี่
ทีมที่มีกองหน้าที่ไวที่สุดในคณะ
อ่า
อาเต้
อาเต้นะครับผม
ทีมนี้ก็มีนักเตะทีเด็ดคืออาร์เต้นะครับ
ต่อไปเป็นทีม B สอง
B สองครับผม
แต่ละโต๊ะมีใครแซว
บางทีจับไป
ครับผม
อาเต้แม่งขาแข้งมานานนะ
อ่า
เตะมาหลายปีแล้วตอนนี้ยังเตะอยู่เลย
ครับผม
เก่งไหมเก่งน้องๆดึงตัวไว้
เรียนไม่จบสักที
เท่าไหร่พี่
ครับผมทีมต่อไปก็คือ
ทีมอะไรแล้วนะ
ลากไม้กาแล็กซี่ครับผม
ลากไม้มีใครทีมเก่าของตั้งวี
ลากไม้ก็ตอนนี้ก็มี
จุ๊
จุ๊บจับจุ๊บจับนะครับ
ดอย
ไอ้นาดอย
มอลลี่มาก่อน
แก่แล้วแก่แล้ว
นาดอย
ต่อไปเป็นทีม C สอง
C สองครับ
ไอติดจับ
ขอใน
อ่าเป็นทีม
สาลา
ปาติสลาวานะครับ
อ่า
สาราทีม C สอง
ทีมนี้ก็มีมีอาร์ตนะครับ
อาร์ตก้อน
อาร์ตเหลว
อาร์ตเหลวครับ
อาร์ตเหลว
อาร์ตเหลวผัวน้องเปรมครับ
น้องช้างก็
เหลวแหลก
ต่อไปเป็นทีม
ผมเทมด้วย A สาม
A สามครับผม ทีมวางทีมที่ A สาม
A สาม
น้องอาร์ตเหลว
สาย A
เชิญจับ
นี่ครับผมอาร์ตเหลวเพิ่งทำผมมาใหม่
สปาตักพักมาน
สปาตั้งพักมา
นี่ ทีมโหดนะทีมนี้
ปาล์มขวดนิติรักษ์
อ่า
เราจะรอดู group of death นะครับ
ครับผม
ขวดสองรอบแล้วเนี่ย
ต่อไปเป็น
ต่อไปทีม C
B D
B
B สาม
B สาม
B สาม B สามแล้ว
ขอจับเอง
อ่าพิทักษ์จับนะครับ ได้ใกล้ครับได้ใกล้
ได้ใครครับผม
แล้วพีพัทเคียบ
อ่า
เอาใหม่เอาใหม่
ได้แก่ทีม
แล้วพีพัทเคียบ
มีนักสืบนักสืบ
มีนักสืบ
มีนักสืบครับกอง
กล้องกล้อง
กองหน้าที่
นักกฎหมายสายธรรมชาติ
เรียนที่บัตรเหรอเนี่ย
สำนักธรรมชาติ
ต่อไปเป็น C
C สาม
C สาม
เอาไปยื่นให้น้องเฮฮาจับยังครับ
เฮฮาครับ
อ่า
ซีสาม
โอเค
เป็นนักเตะที่มีรองเท้าสตั๊ดมากที่สุดในทีมครับตอนนี้
ไอ้นู่นไอ้นู่นไงคนชื่ออะไรนะที่
เรากลมก้อน เรอัลกลมก้อน
เรอัลกลมก้อนทีมนี้เป็นทีมดังในสมัยก่อนนะครับผม
เมื่อก่อนจะมี
ยุคของอาร์ตก้อนของอาร์ตนะครับผม
นี้ก็มีแฟน
เขามีฉายาว่าเมสซี่ที่ระดับสูง
ครับผม
ตอนนี้
ต่อไปเป็นทีม
แปมก้อนครับ
แฟนก้อน
ต่อไปเป็น
A สี่
A สี่ครับผม
เอสี่
เกระดาษทีมกระดาษ
อะไรจับไอเจ
อ่าต่อไปจะเป็นทิงกี้วิงกี้ครับเจเจียว
เจียว
ยอมรับโดยดีว่ามีเมียแล้ว
สวนเมืองไทย เอฟ ซี ครับ
แล้ว
แล้ว
ชื่ออะไรชื่ออะไร
เออชุนนำกัน
ย้ายไปลีกเกาหลี
อ่าเนี่ยครับ
เป็นชุนนำกลางสวนครับผม
แล้วกลุ่มนี้มีพักมานมี
นี่ครับพักมานปามขวดนะครับผม
โอ้
น่าจะเป็น group of death ได้ครับ ต่อไปเป็นทีมนะครับ บี สี่
บี สี่ครับผม
บนไม้ติด
อ่า
แล้วเหรอสองรอบละ
บีสี่ครับ
มีสองอัน
ได้แก่ทีม
เสือเขย่งเว้นเดย์
เสือเขย่งเวนส์เดย์ครับผม
เสือเขย่งเวนส์เดย์นะครับ มีทีมทีมนี้ก็มีนักเตะหัวทองครับนายหอครับ
อ่าเป็นฮอฮอเป็นทีมครับผม
เดี๋ยวรอบใช่ไหม
เฮ้ยกูย้ายเข้าที่
ใช่
เฮ้ยกูย้ายสังกัดแล้วแชมป์
เอาละ
ครับ
ต
กรอบพุ่งโต๊ะ
อ้าวอ้าวครับผมครับผมยังไงยังไง
ก็
ก็แล้วก็แล้วก็ไปครับ
แล้ว
ไป
ถือว่าเป็นความช่วยของน้องปีสองที่จัดบอลปีนี้นะครับ
ได้
เอาแล้วกูจับละทีม ซี โฟร์ ซี สี่ ซี เอส เค เอ เสือสี่แยกครับเป็นกลุ่ม C ทีมที่สี่
สายเอแม่งหนักสัสอะ
ถือว่าทีม
แน่นจริงไหน
ใช่เหรอ
อ้าวอย่างสัญญาณนี้แอร์ครับเรามาที่หนูต่อไป
เราไปที่
สรุปสรุป
อ่า
ให้สรุปก่อนสรุปก่อน
สรุปผลก่อนนะครับ
ให้ให้ให้ผู้ผู้บรรยายภาคใต้สรุปผลหน่อย
เดี๋ยวผมให้ผู้บรรยายภาคใต้สรุปผลของทีมวางให้ฟังนะครับผม
อ่าครับก็มีสำหรับกลุ่ม A นะครับ ก็มี เอ หนึ่ง นิติรักษ์ เอ สอง ปั๊มขวด เอ สาม ปักมานแล้วก็ เอ สี่ กาดส่วน ซึ่งก็ต่อไปก็กลุ่ม B นะครับกลุ่ม
ครับผม
B ก็มีตัวพุ่มทีมทาง บี สองก็รากไม้ บี สามระพีพัฒน์ซึ่ง บี สี่ก็เสื้อกระเยง นะครับมากลุ่มสุดท้ายครับกลุ่มกลุ่ม C นะครับก็มี
ตอนที่ออกมาเล่นนะ
โอ แอล เอาล่อ
เอาล่อนะครับ แล้วก็ เสื้อซาลาสีซ้ำก็ของกรแล้วก็สีซี่ก็เสื้อสีแยกครับอ่าต่อไปก็จะเป็นการจับทีมไม่ว่างนะครับ
ครับผมก็
ครับ
ชื่อเล่นของทีมก็คือทีมกากนะครับผม ก็อยู่ในโถนี้นะครับ
แบ็คแคป
สนับสนุนด้วย
ผมสนับสนุนโดย
แบ็คคอก
อ่าผมเดี๋ยวจะให้พี่ทัศน์เราดำเนินรายการต่อเลยครับ
ต่อไปเป็นทีมไปจับคู่กับทีมทีมเต็งหรือทีมบาง
อ่า
ครับ
ครับผม
เราก็จะเริ่มจาก
เสียงดังทำไม
ไปคู่ไปคู่กับทีมแรกก็จะไปคู่กับทีม เอ หนึ่ง หรือทีม
ครับผม เอ หนึ่ง นี่คือทีมอะไร
นิติรักษ์นะครับ
นิติรักษ์ครับ
คู่กับ เอ หนึ่ง
อ่าเสียวเลย
ไม่ได้แดกกูหรอก
ไม่ได้แดกกูหรอก
เน้นจับ
และสำหรับตัวนี้ก็คือ
ตัวตัวกูเนี่ย
ใช่ครับพี่ลูกใจดำ
ไม่มาเอาลูกสีอ่ะ
ครับเฮ้ยน้อง
เฮ้ยเฮ้ยนิติรักษ์แสดดำเคยได้ที่สองกันมารอบแล้วตอนปีสองอ่ะปีนี้เอาใหม่ปีไหน
ตอนนี้ฮะโมดปีห้าแล้วยังไม่ได้อีกรอบเลย
โอ้ยตอนนั้นเข้าชิงเฉย
ต่อไปก็จะเป็นทีมที่ไปคู่กับทีม บี หนึ่งก็คือทีม
มี กูหยก
บี หนึ่งทีม
บี หนึ่ง ทีมอะไร
บี หนึ่งทีมริมทาง
ริมทางครับริมทาง
ทีมคู่กับริมทางอ่ะคู่เอาเชิญเชิญเด็กโต๊ะริมทางจับ
นิติรักษ์แส
อ่าไปเลย
รักแสดำ
อ่าได้มาแล้ว
เยี่ยแสดดำคู่นี้รักดีใจยังเลยอ่ะ
ได้ทีมนี้แล้วครับ เสือเอาละวาครับคู่ริมทาง
เฮ้ย
เฮ้ยแชมป์ว่ะ
มาเว้ย
เสือเอาละวาคู่ริมทางอีกแล้วครับ
เดี๋ยวเอาที่ชื่ออะไรนะ
เอาวานาซีอองนาว
ครับ
เอาละวาราซิยองแมว
ลุ้นแชมป์มาเออถ้าปีแล้วพี่ก็คู่กันไหมอ่ะ
เออก็วะ
เฮ้ยปีแล้วคู่กันนะครับเอาละวะเดี๋ยวเขาเปิดดูผลนะครับ
ใช่ครับปีแล้วคู่กัน
อ่ะงั้นจับใหม่
อ้าว
จับไป
แล้วไปบอกเขาทำไมอ่ะ
จับใหม่เฉยอ่าเกิด
แล้วใหม่ใหม่
เกิดความผิดพลาดนะครับ
เอามามา
เอาออกมาเลย
เออปีแล้วคู่กัน
ออกมาก่อนออกมาก่อน
อ่าแชมป์จับใหม่
ครับพี่
จับในของมึง
โอ้โทษครับโทษ
เกียร์ทีแล้ว
อ่าได้มาแล้วทีมเป็น
แชมป์นะครับ
ยูยูเนียนวันซัฟบวก
เอากลับมาคืน
ทีมนี้
ครับผมเรียบร้อย
ทีมนี้ยิงที่จุ่มไหม
เรียบร้อย
แก้วรุนเต็ม
มันยิงไอ้นีนได้ลงด้วย
อาจจะมีเออมอสมอซูเข้ามาเล่นด้วย
มีเลยว่าเรียบร้อยเรียบร้อยไม่เหรอ
ไอ้ก้อนเลย
ไอ้แว่นไอ้แว่นสูงสูงอ่ะ
แว่นไหนอ่ะ
ซี หนึ่งก็จะเป็นเอารอเอารอเนี่ยพวกอะไรก็
ลู่เลี้ยงเดี๋ยวลู่เลี้ยง
อยู่วัน
เหี้ยสายเดฟนี่ยังหนักอ่ะ
ก็นะครับ
ที่เหลือ
ลังมดเอ็มจะดั
ยูยู
ไอ้ยูครับยู
มาโคตรแน่นเลย
ลังมดอัมสเตอร์ดัมนะครับ
เออคู่กันดีแล้วเอาละลังมดอ่ะ
อ่าเห็นแล้วนะครับ
โอ้ยไม่ได้รักไอ้สองไม่อยู่สองไปแข่งกีฬา
เอารอเป็นแชมป์ปีที่แล้วใช่ปะ
ใช่ครับคู่
ปีนี้ไม่ได้เป็นแชมป์ต่อนะ
ต่อไปก็จะเป็นทีมที่ไปคู่กับทีม เอ หนึ่ง ก็คือทีม
เอ สอง
เอ สอง
ปลาขวดครับผม
คู่กับปลาขวด
เอาแล้ว
ทีมอะไรครับผม
ไหนเลยอาเต้ นี่ได้รับกิตติมศักดิ์จากพี่อาร์มปีห้า
อ่า
ตุลา
ตุลา
โอลิมปิก โอลิมปิกเก้ตูล่านะครับผม
ครับขวดตุลาน่าจะ
ก็บอกเต้ไว้ก่อนว่ามีน้องเยี่ยมเยี่ยมแต่เยี่ยมเยี่ยม
ไม่ได้ไม่ได้
ที่จับออกไป
ต่อไปก็จะคู่กับ บี สอง
ลากไม้ครับผม
ลากไม้
ลากไม้
ไอ้น้องจับ
จับหน่อยครับน้อง
ไอเอลจับ
ต้องชูสูงๆหน่อย
โทษโทษโทษ
เอาละวานาซีอองเอาแล้วขอใหม่กันครับ
คู่กับน้าดอย
ไม้ครับผม
ใช่เหรอ
โอ้โหมีตัววางคนหนึ่งตัวยิงคนหนึ่ง
ครับผม แล้วมีจุ๊บจับครับ
มีพี่มีพี่สาวด้วย
มีจุ๊บจับด้วย
อันนี้
อ่าก็จะเป็นลากไม้คู่กับเสืออรวานะครับ
ต่อไปเป็นสาราครับผม
สารา ซี สอง
ให้อาร์จับสารา
ตัวแทนจากสารามาจับครับ
โตสาราไม่เอาตัวอื่นนะ
อาร์
เรียบร้อย
อาร์
ซ่อนเรนเจอร์
โอ้ย
ไอ้เนี่ย
เดี๋ยวเลย
ไอ้สี่จุดตัวแล้ว
เนี่ยอะไรพี่เสือซ่อนอ่ะ
สาราสารา
มีไม่ออกเลยวะ
สารามีเล็ก
เราสองคนยังไม่ออกเลย
พี่
อ่ะ
ต่อไปก็จะเป็นทีม เอ สามพักมา
พักมา
เอาแล้วไงเอาแล้วกูไม่อยากอยู่ที่เดี๋ยวไม่ลงไง
แอนจับพี่แอนจับให้พี่แอนจับ
ออกมา
เดี๋ยวเอาวัวจากบางสวน
เชิญอดัมจับ
อ่ะกลับไปได้พี่พี่จุ๋มชัว
จับไปที่จุ๋มไป
เลือกก่อน
เลือกเจอ
เสือกระดาษจานแดงครับผม
โอ้โห
เป็นพักมาคู่กับเสือกระดาษนะครับ
โอ้ยเรียบร้อย
เตาอยู่เตาอยู่
ทีมเต็งแชมป์นะครับผม
ต่อไปก็จะเป็นทีมรับพีพัฒน์
แล้วพี่พัดครับ
รับพีพัฒน์
พี่พัฒน์นะครับ
มีใครบ้าง
นัดการ์ดนัดการ์ดนัดการ์ด
นักการคนเดียวครับผม
มีใครบ้างครับ
มีบัตรนัดอีก
พี่ก้องอ่ะ
เฮ้ยแล้วมีพันเยอะอยู่นะ
พีพัฒน์มีอยู่
เอาไงดี
โคโตกูชัวร์เลย
ไม่ใช่
มาแล้ว
โดม
โดมนนซีพีเอครับผม
เล็กกี่ลูกเล็กกี่ลูก
ไอ้ต้น
อีก
ไม่โต๊ะกูก็เตะ
ห้าลูก
โต๊ะเดิมโต๊ะเดียวเลยไอ้เหี้ยห้ามมีอยู่ห้าคนไม่ต้องเปลี่ยนควยนะ
ต่อไปทีมอะไรครับ
น้อยใจ
ก้อนครับ
กลมก้อน ซี สามกลมก้อนจะได้คู่กับ
เอาเว้ย
ต่อไปครับ
มีลุ้นแชมป์
ให้น้องเฮฮาจับนะครับ
แชมป์ไง
กับใคร
ไอ้โรสไง
น้องน้องเฮจับได้ใครครับ
ใต้กระได
โอ้โห
อ่า
เป็นทีมกลมก้อน
บางตูนบางตูน
ตูนได้เลย
เขากล้วยเขากล้วย
ใต้กระไดไฮโอเพ่นนะครับ
กลมก้อนจะคู่กับใต้กระไดนะครับ
มีนักเตะในตำนานอย่าง
ต่อไปก็จะเป็นทีมในสาย เอ ก็จะเป็นกลางสวน
กลางสวนกลางสวนเจ้ากลางสวนนี่ตัวแทน
กลางสวนเอาตัวแทนจากกลางสวน
มาเลย
กลางสวนเอาตัวครับสามสี่ทีมเลยครับ
ครับผมกลางสวนมีใครบ้างเนี่ยเบจิงอ่า
หางนกยูง
เปียวเปียว
เฮ้ยได้อยู่
ก็
มีไอ้สุ
สวน
ไม่ไป
ย้ายไปเลยที่หมายแล้ว
กลางสวนคู่กับ
แอมไอเบ
ไอ้ไม่มีใครเลย
สี่ไหม
ไอ้พ่อ
ไอ้ไอ้บอมไอ้ดิว
ไอ้สองตัว
ต่อต่อต่อ
ไม่ตกแล้วเว้ย
ไปพี่เสือเย่งเสือเย่งครับผม
เสือกระเยงได้คู่กับ
เสือกระเยงจะได้คู่กับ
ไอ้ฮอนด้วย
ก็คู่กับ
เสือกระเยงคู่กับ แม่เอาลูกนี้ดีกว่า
เรื่อง
เฮ้ย
หนึ่งแปดหกศูนย์ข้างนี้
รอดไปหน่อยครับผมแล้วเราใครมา
เสือเย่งเสือเย่งมีใครอ่ะ
เสือสี่ไส้สอดแล้วก็มีจุ๋ม
ก็
อ่าก็ได้
สองอันก็เป็น
แต่ไอ้เหี้ยแป๊บนึงแต่กูลืมทำฉลากที่ว่า
เหลือทีมสุดท้ายแล้วเราเหลือสองทีม
อะไรจะมาคู่กับเสือสี่
เราเอามาคู่กับเสือสี่ก่อนแล้วเดี๋ยวจะอธิบายในช่วงหน้านะครับ
อ่า
เสือสี่คู่กับไอ้สิบจับ
สี่จับ
เสือสี่เสือสี่
ไหนวะอ่ะได้ละ
อ่า
ไส้สอด
ไส้สอดนะ
ทีม
ไปละ
ไปเลยพี่โป้ไส้สอดนะ
คือ
เนี่ยแล้วกดหยุดแล้วมันตัดไปเลย
เหลือพวกมึงใช่ไหม
มันมันมีพอสป่ะเอ๊ะมีพอสมีมีพอสแบบพอสก่อนว่าแบบยังไม่ตัดจบไม่มีเหรอ
อ่ามันมี
งั้นงั้นรอรอกูทำฉลากไป
ขอพักสักครู่นึงครับ สวัสดี
กลับมา
กลับเข้าสู่รายการ
ช่วงที่สอง
ที ยู เอฟ ซี Cafe
อ่าแทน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 
พอแล้ว
ก็
ฝา
ก็เนื่องจากทางโต๊ะของคณะเรามี ยี่สิบห้า โต๊ะเราจับคู่หมดแล้ว ยี่สิบสี่ โต๊ะเหลือโต๊ะอะไรกากาเนี่ยที่
ส่วนเกิน
ส่วนเกินอ่ะ
ในชีวิตเธอ
โต๊ะเราเองครับ
เราก็จะโต๊ะที่จุ่มเนี่ยก็จะไปเป็นทีมโจ๊กเกอร์มันจะมีทีมหนึ่งมีสามโต๊ะ
อ่า
ก็จะจับจากหมวกนี้
อ่าดูว่า
ก็จับโต๊ะยี่จุ่มขอเชิญตัวแทนยี่จุ่มจับเลยครับ
ผมจับเองครับผม
แล้วไม่กูนะ
ทำแต่ดำดำ
แทมแทมแทมเอหนึ่ง
แทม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 
เฮ้ยดูเลยล่ะ
เฮ้ย
ยังไงครับหนึ่งหนึ่ง
เอหนึ่งมา
หนึ่งเอ
ที่รักแบบ
เฮ้ย
โอ้ยทีมโต๊ะเนี่ย
อยู่ได้อยู่
ทีมเนี่ยอะไรมีสองคนในนั้นมีอามั่วครับเป็นโก
ไม่เล่นปีนี้กูไม่เล่น
ก็จะเป็นพี่จุ๋มก็จะอยู่กับนิติรักษ์แล้วก็แสดดำ
อ่านี่รักใครวะ
มาว่ะมาว่ะบัง
มาชัวร์มาชัวร์
ก็จับฉลากเสร็จแล้ว ส่วนตารางการแข่งขันก็จะจ้างให้ทราบ
แจ้งทราบในเฟซบุ๊กนะครับผม
อย่าลืม
เข้าตามที่เพจรอ ที ยู เอฟ ซี
ด้านล่างนี้
ห้าหกห้าเจ็ดด้านล่างด้านล่างนี้ครับตัววิ่งตัววิ่งตัววิ่งข้างล่างนี้เลยครับ
วิ่งไปซ้ายซ้ายขวาซ้าย
ไอ้สัตว์พอแล้ว
ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ไม่เล่นมุกเลยเหรอ
เต้นโชว์เลย
เอามีอ่าเล่นมุกก่อนอ่ะก่อนก่อนจาก
เอานี่เรื่อง
เอานี่เรื่องเอานี่เรื่อง
เอาถาดถาดมาเล่นเล่นมุกพระไหม
พระพระ
มึงเล่นก่อนสิก่อนตีอ่ะ
พระพระอะไรรถติด
พระอะไรแวะ
พระรามสี่ ต่อต่อต่อมีอะไรพระอะไรตลกอ่ะ
พระอะไรมองไม่เห็น
พระอะไร พระโอ้ย
ตอบตอบตอบ
พระแอบ
พระอะไรตลก
พระอะไร
พระรามเก้าคาเฟ่
อ่า พระอะไรมองไม่เห็น
พระพระอะไรพระอะไรงุนงิดละ
พระโมโห
พระโมโหมตาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ